พี่เพจใหญ่ๆเพิ่นเอาคลิปไปลง ดีใจ ภูมิใจไปเห็นคลิปตัวเองแบบว่าดัง หรือว่าคนติดตามคนอีหยังหลายคักน้องดีใจ และก็น้องเห็นมาโดนแล้ว แล้วก็น้องก็เลย อยากออกมาเว้านิดนึงว่า อยากให้พี่ๆทุกคนที่แบบว่าลงแต่รูปน้องคลิปน้อง มื้อเช้านี้น้องไปเห็น เพจสองเพจ เอาคลิปน้องไปสร้างรายได้ แบบว่าให้ FC ของน้องไปกดสมัครรายเดือน เพื่อว่าเสียรายเดือน100 กว่าบาท แต่มันหารายได้ได้น้องก็ดีใจน้องดีใจเฮ็ดได้ อันนี้น้องทำได้เลยค่ะ อันนี้โอเคทำได้เลย น้องแบบว่าอนุญาต แต่ว่ามีสิ่งเดียวเลยที่น้องอยากจะฝากถึงนะคะ คืออยากให้พี่ๆทุกคนที่เอาคลิปน้อง เอารูปน้องไปลง อยากให้อ้ายทั้งหลาย ใส่แฮชแท็กว่าบ่แม่นช่องจริง และก็เป็นแค่ FC เป็นแค่แบบว่าผู้สนับสนุนน้องก็ได้เป็น FC แค่นั้นเลยค่ะน้องบ่ขอหยังหลาย เอาคลิปเอารูปน้องไปลงได้ปกติเลย แค่นั้นเลยค่ะน้องอยากขอแค่นั้นเลย เพราะว่าถ้ามันเกิดความเสียหายขึ้นมาน้องบ่สู้น้องสู้บ่เป็น น้องสู้บ่เป็น มันมีแบบบางเพจที่เอาไปแบบว่า เกี่ยวข้องกับเกมแล้วก็ย่านน้องย่าน แต่ว่าเพจเมื่อเช้านี่ไปเห็นเพจที่เพิ่นให้สมัครแบบว่า หารายได้เข้าช่องเจ้าของอะนะก็ดีใจดีใจ อันนี้เฮ็ดได้เลยค่ะ ดีใจ ก็อยากฝากพี่ๆทุกคนเด้อค่ะ หรือว่าบ่แม่นช่องจริง เด้อค่ะน้องฝากแค่นี้เพราะว่าบางเพจเพิ่นเอาแบบว่า แบบนี้เลยค่ะ <laughs> เอารูปไปแบบนี้เลย ไปลงแบบนี้เลย อยากให้มีแบบว่า อยากให้ทุกคนแบบว่าทำในความถูกต้องแล้วก็เป็นเจ้าของของเป็นของของตัวเอง ถ้าคนสิสนับสนุนแนวใดเพิ่นก็สนับสนุนค่ะ อยากเว้าเท่านี้จริง ๆ ฝากในเด้อค่ะเขินใครคะไม่เคยพูดอะไรแบบนี้เลยค่ะ เก่งไปหมดแล้วค่ะ ไม่รู้พูดถูกเอ้ยพูดถูก <laughs> ไหม ไม่รู้พูดถูกไหม เมื่อกี้ใครได้อัดบ้างไหมคะ <laughs> เมื่อกี้ใครได้อัดบ้างไหมอ่ะ สาธุฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ นี่เราเล็กเดียวเราเร่งอีสานไปแล้ว รอบนี้เรามาแหลงใต้กันนะคะ น้องอยากมาฝากพี่ๆทุกคน ที่เอาคลิปหรือว่า เอารูป ไม่ค่อยมีรูปหรอก แต่ว่ามีแต่คลิปนั่นแหละ เอาคลิปน้องไปลงในเพจในอะไร น้องเห็นเยอะมาก อยากฝากพี่ๆ ทุกคนที่แบบว่า ชมแลคลิปน้องนะคะ อยากฝากพี่ๆ ว่าที่เอาคลิปน้องไปลงสามารถแบบว่าหาตังค์ได้ น้องดีใจที่พี่ๆ เอาคลิปน้องไปทำหารายได้ได้ น้องดีใจ แต่ว่าน้องไม่อยากให้พี่ๆ ไปทำอะไรที่แบบว่า